อ่ะสิ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศไทย
อ่ะสวัสดียามเช้าเสาร์ที่ 12 ตุลาคม 2567 นะพรุ่งนี้ก็มีมวยให้ลุ้นแค่ช่องเดียวนะ
พรุ่งนี้
ช่อง 7สี
เอาวันที่ช่อง7สี
ช่อง7สีช่องแล้วก็มวยดีวีไทยนี่งด
ไม่มีฮดครับฮด
ไม่มี แล้วก็ททบ5ก็น่าจะมาแล้วครับเรทล่าสุดตอนนี้นะฮะ ยอดพระเอก53เลยเหรอ
แพงมากแพงมากมาก
ผมว่าวันนี้ยอดพระเอกเนื้อตัวไม่ดีนะ
แพงมากมากผมบอกเลยว่าแพง
53นี่คุณต้องต่อ 7421
แต่ คุณลองไปก่อน
M16 19โอเคเบียดคู่นี้
M16 เนี่ยผมว่าเปิดผิดนะ
ก็ไม่รู้เช้านี้ตอน
มันต้องเปิดใครต่อรองคุณนี่
คือตอนนี้เช้านี้สวัสดีคุณไกรวิทย์นะแล้วก็ศักดิ์อินเตอร์แล้วก็นักสู้54
นักสู้54
อันนี้ต่อได้
ต่อละ
นักสู้54ต่อ VIP นะ
แต่ฟังผมนิดนึงนะวันนั้นที่ชกกันของทัพอากาศนะชกกัน2 นาทีวันนี้3 นาที
3 นาทีแล้วก็สวัสดีคุณสรยุทธ์นะฮะแล้วก็สุดสาคร54นะฮะนี่คือ
ผมบอก
เรทล่าสุดเช้านี้ประมาณ
เลยแล้ว
7:05 น.
ใช่แต่ตอนเที่ยงอาจจะปรับเปลี่ยน
สวัสดีคุณพริกนะก็คุณลามนชัยด้วยผมขออนุญาตแชร์ก่อนเดี๋ยวแชร์ไปหลายๆกลุ่มนะ
แล้วก็วันนี้เพื่อนผมตื่นเร็วจัง
ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วกบคนกด
อ๋อเข้ามายัง
ยังไม่เข้าแต่กูจากโก้แล้วเมื่อเช้า
โกยาโก้นะ น่าจะทีมงานว่าเยอะนะแล้วก็คุณ ปานชนะพลนี่
ไม่รู้ตื่นบิณฑบาตหรือไงไม่รู้ปกติไม่ตื่นนะป่านนี้
มวยทีวีกลุ่มนะฮะขออนุญาตแชร์ไปหลายๆกลุ่มหน่อย
แต่ว่าลุกกันตังเนี่ยลุกของชีลาเนี่ยจากโก้ขายหมดแล้ว
ขายมาแล้วนะ
ขายหมดแล้ว จากโก้ขายหมดแล้ว ลุบลำบากแล้ว
สวัสดีทุกท่านด้วยนะที่เข้ามารับชมเช้านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีคุณเจมส์นะและคุณธงนะไอ้หนูไม่สู้ไม่ถอยนี่มากันวันนี้นะฮะเดี๋ยวคู่มวยเนี่ยเรล่าสุดในเมื่อกี้เปิดให้ไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
ก็ตอนนี้ก็เหลืออนุญาตแชร์อย่างเดียว
แต่ ผมบอกได้เลยว่าถ้ายอดเบรก53คุณ แพงมากๆจำผมว่าแพงมากๆแล้วก็คู่
แพงนะ
M16 ต้องเปิดใครต่อรอง
นี่คือเรทจากพิสิทธิ์นะ
คุณนี่ต้องใครต่อรอง
แต่ว่าเรทจากโต๊ะอีกเรื่องนึง ก็รอติดตามเที่ยงนี้นะ
ใช่
ทีเด็ดก็ไม่ลงนี่ของคุณล้านกำนันเขา
53แพงมากๆบอกให้เลย
ไปเลยพิสิทธิ์คู่แรกวันนี้ไปเลยเนี่ยรถผมเนี่ยยางจะรั่วอยู่นะ
ครับผม
ลูกอันทะก็เจ็บตัวเนี้ยเดี๋ยวจะไปหาหมอเดี๋ยวจะไปหาหมอที่
หัวเฉียว
หัวเฉียวหน้าตาผมจะสู้ไปหน่อยนะน้ำหนักลดประมาณ 4-5 โล
อ๋อ
สวัสดีคุณประเสริฐด้วยฮะแล้วก็คุณนายชัยวัฒน์แจ้งโชคที่เข้ามารับชมวันนี้เดี๋ยวขออีก4 วัน 4 5 ท่าน100 กว่าท่านเราไปกันเลย
แล้วทอนจุ๊บป๊อกตื่นยัง
แล้วก็คุณวินัย
อยู่ภูเก็ตดูภูเก็ตทอนพาผู้หญิงมาเที่ยว
เหรอหาที่ว่า
ภูเก็ต
ทอนนี่เดินต้องนั่งกินนะ
นั่งกินยืนไม่ได้
เดินไม่ได้
ยืนกินล้ม
มี3 คนมี 3 คนพี่เป็กกี้ด้วย คนนี้นั่งกินหมด
ถ้าเกี่ยวกันแล้วสนุกเลย พวกนี้ขึ้นเวทีพร้อมกันไม่ได้นะมันเกี่ยวขากัน
ไม่ได้ครับทาวาเดอร์สวัสดีคุณพงศิรินะเนี่ยเผยสิริ แล้วก็คุณวินัยนี่ป๋าเหลิม
คนก็ตรงไหนหลับต่ออีกแล้วมั้ง
ธนาดอนเข้ามารับชมหาค่าน้ำมันอ่ะไปกันเลยว่าร้อยกว่าท่านแล้วไปสิ
ครับผม
คู่แรกวันนี้เนี่ยเปิดหัวไปด้วยศึกจ้าวมวยไทยประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2567 เนี่ยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่ก็มีพิสิทธิ์ CEO ประสานคู่มวยวันนี้เอามวย พันธมิตร
ชุดเล็กมา
ชุดเล็กมาที่หมด
ครับ
แจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งวันจันทร์ไม่มีมวย
วันจันทร์ไม่มีมวย
พรุ่งนี้วันอาทิตย์มี
วันไม่มีมวย
ช่อง 7 ช่องเดียวนะ
มีช่องเจ็ดช่องเดียว
วันนี้วิไทยไม่มีช่อง 5 ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
คุณสำราญคู่แรกนี่คมมณี
วันจันทร์ก็ไม่มีนะ
จันทร์ไม่มีนะวันจันทร์
ครับบอกเลย
คมมณีสวนจากคาเฟ่ครับ101เจอกับยอดเพชรเอกบูมเซียนว่าเช้าคมมณีสวนจากคาเฟ่นี่คู่นี้มันชกเท่าไหร่
44.5
44.5 ก็คมมณีหายไปจุด3ส่วนยอดเพชรเอกนี่กามาเกินไปปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่ง
ก็วิ่งไปวิ่งมากลับมาก็
พอดี
ผ่านน้ำหนักพอดี
ผ่านจะลุย
แม่แต่คู่นี้ไม่เคยชกที่ไหนมาก่อน
ไม่เคย
คมมณีนี่ก็ครบเครื่องนะ
ครบเครื่องใช่แต่ว่าถ้าเลเปิดหน้าสามนี่แพงมากๆ
แพงนะ
แพงมากๆ
คู่ยอดเพชรเอกนี่ก็ประเภทครบเครื่องฝีมือดีแน่นอน
ใช่
แหมคู่นี้พูดถึงแล้วความดูเนื้อตัวว่าเช้าดู
กระดูกกระเดี่ยวอยู่ยอดพระเอก
ยอดเพชรเอกนะ
แต่ความสดอยู่คอมมานี คุณคิดเอาเอง
คู่นี้วิสิตมุมมองวิสิตเป็นไงบ้างคู่นี้คิดว่า
คุณคิดเอาเองถ้าว่าคุณเปิดหน้าสามต้องลอง
ต้องลองนะ
แพงมากๆผมบอกให้ได้เลย
ลองบอกเสียงนิด คุณประสิทธิ์ยอดยิ่งเบาเสียงหน่อย <laughs> บอกเสียงหน่อยคุณประสิทธิ์ยอดยิ่ง <laughs> มันอยู่ใกล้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 กับไลฟ์สด นะสวัสดีคุณบิวตี้ด้วย คู่นี้วิสิตมุมมองวิสิตเรเป็นต่อไอ้ยอดเพชรเอกต่อ5 3 7 4 2 1เลยนะ
ไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้เลย
คู่นี้ต้องลอง
ต้องลอง
รอไปคมมณี
53ต้องลอง
อยู่ที่ว่าคมมณีทำได้เปล่า พอเช้ามาก็ถือว่าสภาพร่างกายนี่ผมดูเนื้อตัวแต่ว่าคมมณีเนื้อตัวจะดีกว่า
เนื้อตัวดี เนื้อตัวดีกว่าเนื้อตัวใช่
ยอดเพชรเอกนะ พิสิทธิ์ออกรองไปที่คมมณีนะนี่ก็
คมมันนี่
พีรพัฒน์ คู่ที่2ใน M16 บ้านเรบ้าครับเจอกับเลี้ยงผาดาวเด่นมวยไทยคู่นี้เคยชกมาแล้วนี่
ไม่เคย
ไม่เคยนะ
ไม่เคยไม่เคย
M16 ว่าเช้าร้อยจริงๆคู่นี้ขึ้น103ไหม
103
แต่ว่าใครขอใครไม่รู้
M16 ขอ104
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่มาถึงนี่
ขอมุมประหลาด
แล้วก็มันมา103 M16
ใช่
<laughs> ขอ104แต่มา 103 กลัวนะส่วนไอ้เจ้าไอ้เลี้ยงผานี่ก็
มันกลัว มา104
104พอดีฉะนั้นวันนี้เลี้ยงผาจะได้น้ำหนัก1
104
ปอนด์นะ เหมือนไอ้นักสู้ไอ้ M6 ที่ต่อเลี้ยงผาเลยนะ
ใช่
ขอ104แต่มา
มา103
103แปลกดีเหมือนกันสวัสดีพี่ตุ๋ยดังกล้าวด้วยนะเข้ามารับชมเช้านี้อ่ะ M16 นี่ fighter แน่นอน
ไฟเตอร์ไอเลี้ยงผาฝีมือ
ฝีมือสวัสดีคุณสุพจน์
คุณเดินเข้ามาโดนขวางแทงไหมโดนขวาง
เลี้ยงผานี่ก็ทั้งฝีมือทั้ง fighter เหมือนกันได้หมดเนื้อตัวบ่เช้าดูดีด้วยกันคู่แต่ว่า1
มีทุกอย่าง ใช่
ปอนด์นี่สิ
ดาวเด่นมวยไทยทำมวยดีนะทำมวยมาเล่นนะ
เห็นว่าไปทำอยู่เกาะสมุย
กอสมุย
สมุยใช่ไหม
ครับ
โอ้เนื้อตัวแวววับเลยเมื่อเช้าคุณธีรยุทธ์คุณสุพจน์
ของเขา ออก2ตัวชนะ2ตัวออก3ตัวชนะ3ตัวนะ
เรทนี่
แล้วเขาเล่นด้วยนะ
เอ็มหกไปต่อ 5-4 รองอีกแล้ว
ไม่ได้ต่อคุณรองไป คู่นี้ต้องเปิดใครต่อรอง
อ๋ออ่ะพิสิทธิ์รองเลี้ยงผายตัวนะวันนี้นะ
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เอ็มบอกต่อไม่ได้
สวัสดีคุณนครปฐมได้เข้ามารับชมนะฮะ
วุฒิไปไหนมาจ้าไม่เห็นมา
ก็น่าจะเจ็บไข้นอน
ไปกินข้าวพระไปบิณฑบาต
แล้วก็หมอมวยครับอ่ะพิสิทธิ์ออกรองเลี้ยงผา
ใช่
นี่รองไป2 ตัวเลยนะโอ้โหวันนี้มวยรองมาเลยแต่ว่า
สองตัว
เราคิดว่าไม่ใช่ศึกจ้าวมวยไทยแล้วกันวันนี้เป็นมวยไทยพันธมิตรแต่มาชกที่เวทีอ้อมน้อยนะอ่ะสวัสดีคุณธีรันนนท์ด้วยนะแล้วก็พี่ตุ้ยนั่งก้าวด้วยครับ
อ่า อ่า ใช่ เขาเรียกว่ากลุ่มพลังมาจัดมวยดีมีคุณภาพ
ก็โยกไปโยกมา
มันต้องโยกไป
จัด คือจัดได้ทุกที่
ได้ทุกที่ครับ
เอามาดูคู่เอกวันนี้เอานักสู้
ครับ
บ้านแรมบ้า101เจอ VIP สิทธิ์จ่าต้นสิทธิ์จ่าต้นคู่นี้จริงรายการขึ้นไว้101 แต่ว่าปรับน้ำหนักไปได้
ใช่ คู่นี้ 102 102
2ไอเนี่ยผมว่า VIP ขอน้ำหนักไอนักสู้มากกว่า
ถูกต้องชัดเจนชัดเจน
ถูกไหม แต่คู่แรกอะไอ้นี่ขอน้ำหนักเลี้ยงพา
เลี้ยงผาแต่มาขาด
สลับกัน <laughs> แต่ว่าเช้าไอ้นี่ไอ้นักสู้ก็มาขาดนะ
มาขาดมาขาด
ปอนหนึ่งไปไว้มา102มา 101.2 เอง
101 101กว่าๆใช่
แต่ส่วนไอ้ VIP นี่มาพอดีนะไอ้มา 103ไอ้มา102
มาแล้ว
จุดไอ้มา 101.8 ขาดทั้งคู่นะสวัสดีคุณโอเว่นสวัสดีลุกกันตัง
ขาดทั้งคู่ มาแล้วลุกกันนะ
สวัสดีครับนี่
ลุกกันตังจากโก้ขายไปหมดแล้วนะ
สวัสดีคุณโชคโคราชด้วยนะครับ
ลุกรองชีลาจากโก้ขายหมดแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างจากโก้ขายแล้วเมื่อเช้า
เอา นักสู้กับ VIP นักสู้เป็นต่อนี่
ผมก็ชอบนักสู้
นักสู้เป็นต่อประมาณ 5-4 คู่นี้ก็เคยมา
ไม่ ถึงมั้งคุณนี่
ไม่ถึงนะคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้ว
มาท้ากันมา
วันนั้นเบียดมากเห็นว่า
เบียดมากเบียดกิ๊กเลย
แต่ซองมวย VIP มัน
แต่ว่าคุณจำไว้นะวันนั้นชก2 นาที
2 นาที วันนี้
แต่วันนี้ชก3 นาที
พูดง่ายซองมวยเนี่ยพอกัน ไอ้ซองมวยนักสู้จะดูดีกว่า VIP หน่อย
แล้ววันนั้นอายุนักสู้เนี่ยมันขาดอยู่2 วัน
อ๋อขาด2 วัน
แต่วันนี้มันเกินแล้ว
เกินแล้วนะ วันนี้ก็คู่นี้ fighter ทั้งคู่
ใช่
สวัสดีคุณชาญด้วยฮะอารีพลิก คู่นี้ fighter ทั้งคู่นักสู้นี่ก็เพศเตะขาต่อยมาต่อยท้องต่อยหน้า
มีทุกอย่าง
ไอ VIP เนี่ยเดินหัวชนไปก่อน
นักสู้เนี่ย มันไม่ใช่คนดีนะ
เดินอย่างเดียว
มันพุ่งชนอย่างเดียว
พ้นของอย่างเดียวเอาหัวชนไปก่อนไม่รู้ว่าวันนี้ VIP มีโอกาสก้มหัวดมหำไอ้เจ้า <laughs> ไอ้นักสู้สักครั้งสองครั้งนะ
ใช่
ราคาไปเลยนะ
ใช่
แต่คู่นี้แม่น่านักสู้ผมว่าดูดีกว่าไหม
ดีกว่าผมชอบนักสู้
พิสิทธิ์ออกไปที่นักสู้นะฮะอ่ะสวัสดีคุณอาไทยแล้วก็คุณชาติคนหวันด้วยนะ
ใช่
เอาคู่ไฮไลท์คู่ที่สี่นี่ผมรถยางก็นะ
ลงหมดไปเรื่อย
ลมจะหมดแล้วก็ลูกอัณฑะก็บวมขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวต้องไปหาหมอนี่ก็นี่ถ้าไม่ใช่ศึกจ้าวมวยไทยผมไปเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าผมก็ต้องรอไปผิดก่อนเพราะว่าแฟนคลับก็รออยู่นะ
ใช่เขาลอง
สวัสดีคุณสมเนินสวัสดีกอจอแล้วก็คุณธานีเอ้าคู่ไฮไลท์คู่นี้เคยปะทะกัน
ยังไม่เคย
ยังนะแม่สุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยว่าเช้า101มาพอดี
ครับ พอดีคู่นี้ตอน44 โล
แล้วก็แสนรักนี่สอ
มันชื่อเด่นชัย
แสนรักหรือว่าเด่นไซสอจุมา
เขา สอสุจิมาวิทย์
ก็มาพอดีเหมือนกัน
มาเกินนิดหน่อย
นิดหน่อยก็นิดหน่อย
ไปตามอยู่ครับผม
แล้วก็คุณเกรซคู่นี้ สุสาครยังไงประเภท
ฝีมือพลิ้วน่ากลัวพลิ้วพลิ้ว
เดินบูโดนชนเหมือนกันนะ
พลิ้ว
ไอ้นี่สู้สุดใจนะไอ้สุสาครเนี่ย
สุดตัวใช่
ไอ้แสนรักนี่เด่นชัยเป็นไง
เด่นชัยก็มวยฝีมือ
มวยฝีมือนะ
ครับ
นี่คุณวิรยุทธ์คู่นี้
คู่นี้วัดดวงแล้วแหละ
สุสาครเป็นต่อเลยเมื่อกี้
เป็นต่อนิดหน่อย
เป็นต่อนิดหน่อย
นิดหน่อย
เพราะว่าพี่สิทธิ์คิดว่าคู่นี้มันเป็นยังไง
คู่นี้นะ ฝีมืออยู่สุดสาคร
ฮะ
แต่ว่า อาวุธความหนักหน่วงเนี่ยอยู่เด่นชัย
สุสาคร 5-4 นะ
ใช่
5-4 คุณต้องต่อ 3-2 ในกลุ่มอ่ะ
แต่ว่าขึ้นเวทีไม่ถึงมั้งผมว่าน่าลง
อันนี้คือเรล่าสุดตอนเช้าพี่สิทธิ์ชอบใครคู่นี้
ใช่ ผมยังชอบไปที่เด่นชัยปลาย
เด่นชัยนะ
ครับ
น่าจะออกมวยรองอีกคู่หนึ่ง
ปลาย
นี่ออกพี่สิทธิ์ออกมวยรองเป็น
สาม
3ออกมวยต่อไป1 นะอ่ะสวัสดีมวยหูภาพจิตเมืองนนท์ด้วยนี่ก็มวยหูเก่ากึกแล้วกันอ่ะใครยังไม่มีมวยหูก็ติดต่อมวยหูภาพจิตเมืองนนท์ไปแล้วก็ฝากคุณนครถมด้วย
ไปหนึ่ง แล้วก็วุฒินครปฐม วางไว้ด้วยแต่ว่าตังต้องตรงนะวุฒิเนี่ย
แล้วก็ฝากของดอกฟินคนนึง
ไม่เตรงวุฒิตัดเลยนะ
ดอกฟินนี่คุยไม่หยุด
ใช่
พอๆกับวุฒิพูดไม่หยุดภาคมวย
ไม่ ใช่ใช่
มันจะเป็นลมมันไม่ใช่อะไร <laughs> แล้วก็ฝากโกดังคอมมือสองด้วยของเพื่อนผม
อ๋อ
ที่รังสิตขายมือสองคอมมือสองโกดังมือสองเข้าไปหน้า
อ๋อ
Facebook ผมได้ Facebook ผมก็ขอบสนามมวยไทย
เซ็นได้ไหม
ก็ เซ็นได้ก็ได้
เอาเซ็นได้อ๋อ
ราคาถูกราคา 2,000 5,000 ใครต้องการเสื้อให้ลูกคน
อ๋อ
งบน้อย ติดต่อไปหน้า Facebook ผมได้โกดังคอมมือสองรังสิต
ติดต่อเคได้เลย
ผมโพสต์ผมแชร์มา
อ่า
ขายดีโกดังใหญ่แถวรังสิตนะสนุกสนานแน่นอนอ่ะมาทวนกันคู่แรกพิสิทธิ์ออกไปที่คมมานี
อ่า รองนะ
รองคู่ที่สองออกรอง
ผมออกเลี้ยงผานะ
เลี้ยงผา
คู่นี้มันต้องต่อรอง
ม่อนบ้านธาตุแล้วก็วีรจักรแล้วก็คู่เอกพิสิทธิ์ออกไปที่นักสู้นะคุณม่อนบ้านธาตุแล้วก็คู่ที่สี่พิสิทธิ์ออกรองเด่นชัยหรือว่าแสนรัก
นักสู้ เด่นใจเด่นใจเด่นใจ ตัวเดียวกัน
นั่นคือสี่ตัวของพิสิทธิ์นะสามตัวของพิสิทธิ์เป็นไง
ใช่ สามตัวผมชอบเลี้ยงผา
เลี้ยงผา
นักสู้
นักสู้
แล้วก็เด่นใจ
เด่นชัยนี่คือสามตัวของพิสิทธิ์อ้าวสองตัวเลย
สองตัวเลี้ยงผานักสู้
สองตัวพิสิทธิ์ก็รองเลี้ยงผากับต่อนักสู้นี่คือสองตัวสวัสดีคุณตรง
ผมว่าเลี้ยงผาไม่เป็นรองนะตอนเที่ยง
สวัสดีคุณเกียรติศักดิ์อ้าว
ไม่เป็นรอง
วันนี้ตัวเดียวโดดๆเลย
ตัวเดียวโดดเลี้ยงผา
เลี้ยงผานะถือว่ารองไปทีเด็ดเลยนะ
คุณเล่นไป ทีเด็ดเลย
สวัสดีคุณหน่อยสบานะนี่จากบุรีรัมย์อ้าวนี่คือทั้งหมดทั้งมวลอย่าลืมพรุ่งนี้มีช่อง7ช่องเดียววันจันทร์มวยไทยพันธมิตรไม่มี
อด ใช่
แล้วก็ไปติดตามรับชมก็ได้
ไปเจอวันพุธทีเดียวที่ราชดำเนิน
วันพุธครับวันนี้ขอให้ท่านเฮงๆรวยแล้วก็ซอยบ้าน สวนกุไทยแล้วก็ยมศรีนครินทร์ แล้วก็คุณวีรชัยลาไปก่อนเช้านี้
ครับผมนอนหลับวันดีตื่นขึ้นมาก็
เฮงๆรวยๆครับ
ให้ขวัญหัวสามตัวตรงๆ
สวัสดีครับ